เหรียญหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ สุดยอดของเหรียญแล้วนะครับ ก็คือเหรียญจอบเล็กนะครับ สวยงามมากนะครับ ใครมีครอบครองก็รู้สึกว่า ก็ ปิติยินดีด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหยียบล้านนะครับ แพงมาก ก็เพราะว่ามัน มีเจ้าของไปหมดแล้ว นะครับ เหลือ เฉพาะคนที่ยังไม่มี เอาไว้ ครอบครอง ไว้เป็น บูชานะครับ ก็ ต้องสรรหา ก็มองมองดูนะครับอาจท่านอาจเจอก็ได้ขอให้โชคดีนะครับ ผมก็มีอยู่เหรียญเดียวนี่แหละครับ เป็น ดึกดำบรรพ์ตกทอดมาครับ ก็ เก็บไว้ ก็อยากจะขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่า คนที่จะซื้อเขาบอกว่า ตังค์ไม่พอ ครับผม ก็ ตังค์ยังไม่ยังเก็บตังค์ยังยัง ยังไม่ได้ถึงแสนเลย อ๋องั้นก็ เก็บต่อไปนะครับ อ่าฮะ เดี๋ยวก็คงครบนะครับ แปดเก้าแสนก็โอเคนะครับ ผมก็จะได้ เอาเงินส่วนนี้ไป ทำบุญบ้าง ไป ไปปล่อยโคครับ แล้วก็ ไม่ใช่โคโคโยตี้นะครับโคกระบือฮะ โคโยตี้ไม่คงไม่มีแล้วครับทุกวันนี้ ไปไปวัดอะไรประมาณนี้ครับ ฮะ วัดอะไรอ๋อวัดดวงไม่ใช่ ไอ้ วัดวานี่แหละ วัดที่มีหลวงพ่อดีๆไม่ใช่ ปีนเสาไฟฟ้านะ เอาที่น่านับถือหน่อยคุยรู้เรื่อง ยกมือไหว้ก็โอเค แต่พระคุณ คุณท่าน บวช ก็ จะสึกกลัวไม่มีข้าวกิน พูดมาคำนี้ก็น้ำตา เราผู้ได้ยินได้ฟังก็น้ำตาจะไหลครับเกิดความสงสาร เออ ใส่ผ้าเหลืองต่อไปซะอืม เดี๋ยวออกมาก็จะวุ่นวาย หาที่อยู่หา ที่ทำมาหากินไม่มีอีกอายุป่านนี้แล้ว ขอให้บวชบวชไปถ้าทำไม่ดีไม่ร้ายก็ เกินกว่านี้ก็ บอกเลยจับสึกนะโหยอืม ก็คิดว่าสงสาร เราคนไทยด้วยกันนะครับ ไม่มีพระพุทธเจ้าไหนมาช่วยหรอกเรานี่เราช่วยกันนะครับผมว่านะ ครับผมคำสอนคำอะไรเนี่ยก็คนนี่แหละเขียนขึ้น พระอาจารย์นู่นอาจารย์นี่เขียนขึ้นมา ตรงแต่ง ช่วยกัน ศาสนาไหนก็ สอนให้เราเป็นคนดีทั้งนั้น ไม่มีสอนให้ทำชั่วหรอกครับ นับถือศาสนาไหนหรือว่า พระอาจารย์เทวดาฟ้าดิน พระพุทธเจ้า พระเยซู พระอัลเลาะห์อะไรประมาณนี้ ก็ ก็ ก็มีคำสอนที่ว่าไม่ไม่แตกต่างอะไรกันมากครับ ก็ สอนให้เราเป็นคนดีครับ ผมฟังฟังดูแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปแย้งอะไรกันมากครับปล่อยให้เขาพูดให้จบซะก่อน ดูดูก่อน ว่ามัน แหกข้อแหกอะไรแค่ไหนเนาะ ค่อยๆฟังฟังหูไว้หู ไอ้หูก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะดี หูยานโดนดึงโดนอันนี้บ่อยนะก็ไม่ดีนะครับ ถ้าเรามีตาดูด้วยตาจะดีกว่านะครับ ตานี่ ตาตาตาเห็นนี่แสดงว่าโอเคครับ เชื่อได้ แต่ฟังหูไว้หูนี่ยัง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 ไม่เต็มร้อยนะครับแต่เห็นเต็มตานี่โอเคครับ เชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะครับ ก็ ฝากพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ ก็ พระที่ว่าปีนเสาไฟฟ้านั่นก็ น่าสงสารเขาบอกว่าสึกแล้วจะไปกินข้าวที่ไหนจะไปทำอะไรกินอายุป่านนี้ น้ำตาก็จะไหลเหมือนกันผมได้ยิน มีความสงสารนะครับ อยู่ในศีลห้าเหมือนกัน มีความเมตตาสงสารกรุณาปราณีนะ เรา ไม่ฆ่าสัตว์ อะไรประมาณนั้นนับถือศีลห้าก็ยังมีอยู่ในศีลนะครับ คือถ้า ก็ไม่ฆ่าสัตว์ก็คือเราไม่ฆ่าคนด้วยกันนะครับ ก็ลองให้โอกาสเขาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่านะ โอเคนะครับ ผมก็ พูดอะไรผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนะครับผม ติเตียนส่ง คำ คำนินทาหรือว่าคำมินีมิร้ายลงมา คอมเมนต์มาให้ผมทราบด้วยก็ดีนะครับ อย่านิ่งเฉย อ้าวยังไม่กดแชร์กันอีกยังไม่กดติดตามให้อ้าว โอ้จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปมีความคิดออกว่าจะทำอะไรต่อไปอืม สิ่งดีๆมา ช่วยแชร์กันนะครับ อันไหนดีอันไหนไม่ดี ก็พิจเรา ก็โตๆกันแล้วพิจารณาดูนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ก็ ฝากหลวงพ่อเงิน ในคลิปนี้แล้วก็กดติดตามนะครับ มีกำลังใจครับผมจ่ายุทธาพระสวัสดีครับ